ครับ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ กสีมาเล่หลัง ตำทุนเลยครับพี่น้องครับแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางครับไกลกว่าสองร้อยกิโลเมตรก็ส่งโดยปกติจะส่งทั่วประเทศครับ อ่า หักสองร้อยกิโลเมตรออกแล้วก็ พูดคุยกันตามตกลงกันค่ารถตามสมมุติสมควรเอาพ่ออยู่ได้ครับพี่น้องครับ อ่า บ่ว่าไรยายห้างครับ ไม่พูดพร่ำเพรื่อครับเอาราคาขายเลยครับพี่น้องครับ อ่า มีงัวทั้งหมดอยู่นี่แปดโตครับเป็นตัวเมียเจ็ดโต ตัวผู้หนึ่งตัวครับตัวผู้มีตัวน้อยตัวเดียวนี่ครับ นี่ครับ สิไรเนี่ยพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละครับ เพราะมันเพิ่งเป็นงัวน้อยสองสามเดือนครับ อ่าขายสี่หมื่นห้าพันบาทครับงดต่อทุกกรณีครับ ผมก็ส่งฟรีให้อย่างที่ผมนำเรียนครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับบ่แยกเลยครับขอขายยกครับถ้าแยกก็ถือว่าเป็นงัวแพงครับไปลูกไป ไป <laughs> ไปยัง นี่ครับสดสดบนบ่มีบ่มีผูกบ่มีโยงครับบ่มีเสริมเติมแต่ง แล้วก็บ่ได้ซูมถ่ายจากกล้องมือถือธรรมดาครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมสิ บอกว่าตัวใดลูกตัวใดนี่ครับโค้มขาวลูกตัวนี้ครับลูกเมีย เนี่ยลูกก็อายุสามเดือน แม่สูงร้อยยี่สิบห้าบัวครับ อ่าส่วนตัวนี้ลูกตัวแดงคุณครับ นี่ครับ ลูกอายุเจ็ดเดือน แม่สูงร้อยสามสิบบวกแม่โบดครบเครื่องลูกโบดครบเครื่อง นี่ครับ ทองว่าทองเอาไปรุ่นเอาเลยครับผมบอกว่าเลี้ยงว่ารุ่นทองนะครับเดี๋ยวมันสิเป็นการเอาเปรียบกันคือยังของจะของดีครับ อันนี้ว่าแบบความจริงใส่กันครับสื่อไรโตเลยครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่ อ่าส่วนคมนี่แม่ดำนี่ก็ลูกเมียครับ ลูกอายุสี่เดือนลูกนะนะแต่แต่เนี่ยก็ได้หกพันกว่าแล้วครับตัวนี้ครับ นี่ครับเฉลี่ยแล้วราคายกนี่ถือตัวละห้าพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทครับ นี่ครับมีอะไรเนี่ยพอได้ตั้งแต่ตัวนี้มันตัวน้อยอยู่ครับ เนี่ยมูนั่นเนื้อพานเหมือนครับพี่น้อง ย้ำว่าราคายกนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร กฎกติกาข้างข้อกะ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโกหกกันภาษาไทยวางสิครับ อย่าเอาความสะใจเอาความจริงใจให้ซึ่งกันและกันครับเพราะช่องเราไม่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับ นี่ครับผมลงมาหลายคลิปแล้วครับราคานี่งดต่อทุกกรณีท่านใดว่าแพง อ่า บ่ไปยังบอกพัน ไปซื้อของอื่นได้ถือก็นี่กับบ่วานครับ นี่ครับ ตั้งแต่งัวนมเขาขายสามสี่พันแล้วครับอันนี้งัวไทยพื้นบ้านลูกผสมบามันสวยๆครับ นี่ครับ สนใจโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ บ่แยกครับพี่น้องครับบ่แยกอ่ายกไปน้ำกันเลย เอาไปตั้งฝูงตั้งฟาร์มเองเลยครับถ้าแยกก็ที่ว่างัวแพงอีกครับพี่น้องครับ ต่างๆนานาหลายเรื่องหลายเล่าครับ อ่าก้อนที่ซื้อ ปรึกษากันเอิ้นมาเมืองคลิปน้ำกันแล้วก็ฟังผมอธิบายน้ำกันครับมักกะจังซื้อครับให้มักน้ำกัน อ่าแล้วก็ย้ำอีกว่าถ้าเกินสองร้อยกิโลเมตรหน้าเกียร์นี่ ก็ต้องมีค่าน้ำมันนะครับ ถ้า อ่า ท่านอยู่ไกลท่านก็เย่าเปรียบผู้อยู่ไกลต้องออกค่าน้ำมันครับนี่ลูกค้าบึงกาฬ เอฟ ซี บึงกาฬโทรมาขอซื้อผม อ่าราคานี่ แต่ว่าระยะทางสี่ร้อยกิโลผมบ่สามารถไปส่งได้ผมบอกเลยครับว่า ค่าน้ำมันหลายค่าเดินทางนี่ค่าอัตราความเสี่ยงค่าด่านเลยเหรอครับพี่น้องครับบอกตรงๆเลย อ่าต้องเสียค่าด่านค่าหยังให้เพิ่นครับ นี่ครับเว้ากันตรงๆครับพี่น้องครับอย่าสะบังกันครับในยุคนี้ครับเอาความจริงใจใส่กันครับพี่น้องครับมันบ่สามารถเดินทางไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็อ่า งัวอยู่นี่ บางโตบางโคมหลายโตขายขาดทุนหน่อยครับผู้ใดได้ไปคุ้มค่าแน่นอน กล้าท้ากล้าการันตีเอาไปลงรถบ่อายครับพี่น้องครับ ย้ำว่าแปดโตนะครับตัวเบียตัวเมียทั้งหมดเจ็ดตัวตัวผู้หนึ่งตัว ราคาขายเลย สี่หมื่นห้าพัน บาทงดต่อทุกกรณี อ่าท่านใดคิดว่าแพงบอกผ่านได้เลยครับกับวัวราคานี้ครับ อ่าฝากเบอร์โทรทีหนึ่งศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ